If you're going to be successful, you've got to have what I call drive. You've got to go, and you don't give up.
ถ้าให้พูดถึงนักเขียนวรรณกรรมเยาวชน ที่มีอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของโลก Roald Dahl คงเป็นชื่อที่อยู่ในใจของใครหลายคนอย่างแน่นอน นักประพันธ์แอนตี้โลกสวยชาวอังกฤษ ผู้เล่าเรื่องในมุมมองของเด็กน้อย ผ่านตัวอักษรที่กลั่นกรองความจริงอันขมขื่นออกมา ด้วยลีลาที่ไม่มีทีท่าประนีประนอม ครองใจเหล่าผู้สร้างภาพยนตร์ จนถูกหยิบมาดัดแปลงสู่จอเงินอยู่บ่อยครั้ง
Thirteen times three hundred seventy-nine.
Four thousand nine hundred twenty-seven. Wow.
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเด็กสาวหัวใส ผู้ใช้พลังจิตเอาคืนคุณครูใจดำ และพ่อแม่ผู้ไม่เห็นค่าในตัวเธอแบบเจ็บแสบในมาทิลดา หรือเด็กชายยากจนผู้โชคดี ที่ได้รับบัตรทองไปเยี่ยมชมโรงงานช็อกโกแลต
Dear guests, greetings. Welcome to the factory.
และพบว่าความเห็นแก่ตัว ย่อมพาไปสู่ความโกลาหล ในชาลีกับโรงงานช็อกโกแลต
Oh, my dear boy, but that means you've won. Oh, I do congratulate you.
และหนึ่งในภาพยนตร์ที่ดัดแปลงจากหนังสือของ Roald Dahl ได้ยอดเยี่ยมที่สุด คือ The Witches เมื่อแม่มดจากทั่วเกาะอังกฤษมารวมตัวกันที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เพื่อวางแผนกำจัดเด็กๆ โดยใช้ยาวิเศษ ผสมเข้ากับของหวาน คนที่ทานเข้าไปก็จะกลายร่างเป็นหนู
Bye!
Kill him! How long before we change back, do you think?
Mm, I don't think we will.
ด้วยเสียงตอบรับอันล้นหลามจากทั้งฝั่งนักวิจารณ์และผู้ชม คงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ Warner Brothers จะชุบชีวิตเรื่องราวขวัญใจเยาวชนสุดแสนอมตะ ด้วยมุมมองที่ร่วมสมัยอีกครั้ง
A note about witches. They're real.
A real witch doesn't have hands. She's got claws.
The Witches แม่มดของ Roald Dahl การจินตนาการใหม่ แต่ใกล้เคียงกับต้นฉบับมากกว่าเดิม อำนวยการสร้างและร่วมเขียนบทโดยกิลเยร์โม เดลโทโร นักสร้างภาพยนตร์มากจินตนาการ ผู้คลั่งไคล้ในสัตว์ประหลาด และโลกแฟนตาซีเขย่าฮอลลีวูดด้วยผลงานสุดตราตรึงหลากหลายแนว ตั้งแต่ Pan's Labyrinth The Shape of Water ไปจนถึง Pacific Rim ซึ่งในทีแรก ผู้กำกับร่างใหญ่จากแดนทาโก้คนนี้ ต้องเป็นผู้กุมบังเหียนด้วยตัวเอง แต่ด้วยงานที่ล้นมือ เขาจึงต้องส่งไม้ต่อให้กับนักเล่าเรื่องฝีมือเซียน โรเบิร์ต เซเมกิส ผู้กำกับวิสัยทัศน์ทะลุเวลาจาก Back to the Future และภาพยนตร์ motion capture สุดขั้วจินตนาการ The Polar Express
One thing about trains, it doesn't matter where they're going. What matters is deciding to get on.
ในคราวนี้เขาจะมาเล่าเรื่องราวตลกร้ายแสนอบอุ่นใจ ที่เข้ากับสถานการณ์โลกในปัจจุบันมากกว่าครั้งไหนๆ โดยย้ายจากประเทศอังกฤษมาเป็นรัฐอลาบามา ประเทศสหรัฐอเมริกา ในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเด็กกำพร้าที่อาศัยอยู่กับคุณยายที่เขารัก และได้พบกับแม่มดตัวร้าย ที่ใช้เล่ห์กล หลอกล่อฮีโร่ตัวน้อยของเรา ไปยังรีสอร์ทสุดหรูริมทะเล ในเวลาเดียวกันกับที่ราชินีแม่มด นัดผองเพื่อนของเธอจากทั่วโลก มาร่วมกันวางแผนการร้าย เพื่อกำจัดเด็กให้หมดไปจากโลกนี้
Darling boy, I have chocolate for you.
Why are we mouses?
Mice.
Mice. Whatever.
The Witches คือการรวมตัว Dream Team หัวกะทิของ Robert Zemeckis ตั้งแต่ผู้กำกับภาพคู่บุญอย่างดอนเบอร์เจส จากหนัง feel good ในดวงใจของใครหลายคน Forrest Gump
Chocolate.
มาร่วมเนรมิตภาพ รวมกับผู้ออกแบบงานสร้างอย่างแกรี่ฟรีแมนที่เคยพาเราย้อนเวลากลับไปยุค สี่สิบ ในหนังสายลับหักเหลี่ยม Allied สายลับพันธมิตร เช่นเดียวกันกับโจแอนนา จอห์นสตัน costume designer สไตล์หรู ที่ขอเอาผลงานดีกรีเข้าชิงออสการ์เป็นตัวการันตีความวิลิศมาหรา และผสมเข้ากับความวิเศษของเพลงประกอบของอลัน ซิลเวสตรีผู้ให้กำเนิดเพลงธีมในตำนาน ทั้ง Back to the Future และ The Avengers ที่จะมาโชว์ความเก๋าบรรเลงความพิลึกพิลั่นด้วยกลิ่นอายสุดคลาสสิก
Grandma!
Is that you, boy?
Oh, Lord. We gotta stop them.
แม้ว่าจะเป็นภาพยนตร์แฟนตาซี แต่ The Witches ก็อัดแน่นไปด้วยนักแสดงดีกรีออสการ์
Pea soup.
ตั้งแต่ Anne Hathaway นักแสดงสาวสุดชิคจาก The Intern
You get used to me.
Look forward to it.
และ The Devil Wears Prada
You have no style or sense of fashion. No.
ลอคราบสาวสมาร์ท มารับบท Grand High Witch ที่รังสีความร้ายกาจไม่แพ้ฉบับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ของแองเจลิกา ฮิวสตันเลยทีเดียว
You see, girls? He would exterminate those brats!
Uh, rats. We would exterminate the rats.
ออกเทเวีย สเปนเซอร์ นักแสดงฝีมือเหลือล้นจาก The Help มารับบทคุณยายผู้แสนดี
Doesn't matter who you are or what you look like, so long as somebody loves you.
สแตนลีย์ ทูชีจาก The Hunger Games มารับบทเป็นผู้จัดการโรงแรมมาสุขุม มิสเตอร์สติงเกอร์
You wouldn't happen to be carrying around a mouse on your person, now would you?
A mouse?
Mm-hmm.
Why on earth would I be carrying around a mouse?
และขอแนะนำเจเซียคาดีมบรูโนนักแสดงหนุ่มมากพรสวรรค์ผู้รับบทเป็นหนุ่มน้อยตัวเอกที่ต้องหาทางเอาชนะเหล่าแม่มด
Okay, here's what we do.
Keep your eyes open.
Stay alert.
Carry on the fight!
What has a witch ever done to you?
<laughs> We'll never let you get away with your filthy, evil plot.
Who's gonna stop me?
Child, don't test me.
We decided to give those witches a taste of their own potion.
Anybody else hungry?
THE WITCHES แม่มดของ Roald Dahl ห้า พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น ก่อนจากกันไปบอกพวกเราหน่อยครับว่าหนังที่ดัดแปลงจากหนังสือของ Roald Dahl เรื่องไหนโดนใจคุณที่สุด
I love being a mouse.
ถ้าคุณรักภาพยนตร์ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงหนังกว่าใครที่เดียวที่จอดอ JUSTดูIT พิมพ์ just และ it ภาษาอังกฤษส่วนดูภาษาไทย